ครับผมมอเตอร์ตัวนี้25แรงนะครับ4โปนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนวงจรให้นะครับ ตามสัญญานะครับ ผมตัวนี้นะครับ จะต่อขนาน2นะครับ ผม เขียนอย่างนี้เลยด้วยกันนะครับ ก็เลยเราก็เขียนขึ้นมา ทั้งหมด12ชุดนะครับ ตัวนี้48ร่องนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ก้อนก็คือ12ชุดนะครับ ชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3ชุดที่4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เฟส A เฟส B เฟส C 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 นะครับ ผมอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เวลาพันนะครับเฟส A ลงมา เวลาพันก็จะนี่นะครับ ต่อหาง หางต่อหางนะครับ หางหนึ่งต่อหางสี่นะครับ เวลาพันผมจะพันแบบนี้เพราะว่าพัน เขาเรียกอะไรพันบนนะครับ สามชั้นนะครับ เสร็จแล้วก็ ต้นปลาย7 1 2 3 4นับไป4นะครับ มันจะไปตกเฟส A เหมือนกันนะครับ เห็นไหม ออกมาแบบนี้นะครับ ต้นที่1นะครับ กับต้นที่7นะครับ นี่ต่อขนานนะครับ ขนานกันนะครับ ผม แล้วก็ปลาย ที่10นะครับ ออกมานะครับ ปลายที่10นะครับ ต่อกับ ไม่ใช่ปลายดิต้นที่10นะครับ ขอโทษทีต่อกับต้นที่4นะครับ นี่นะครับ นี่ต่อแบบนี้นะครับ แต่ละเฟสนะครับอันนี้ U นะครับ ออกมาก็เป็นปลายก็จะเป็น X นะครับ ผมอย่างนี้นะครับ ผม แต่ละเฟสเราก็จะต่อเหมือนกันนะครับ ต่อเหมือนกันนะครับ แต่ละเฟส ตอนนี้เราก็ได้มาเฟส เฟส A แล้วนะครับ ต่อไปสูตรก็คือ1 1 3 5นะครับชุดที่3สูตรของมอเตอร์นะครับ ต่อ1 3 5นะครับ ออกมาเป็น V นะครับ ปลายที่3นะครับ นับไป1 2 3 4นะครับ ปลายที่3ต่อไปที่6ครับ เห็นไหมมันก็จะมา เฟส C นะครับ เสร็จแล้วก็เว้นไว้นะครับ1 2 3 4นับไป4นะครับเฟส C หางที่9นะครับ หางที่9ต่อกับไป1 2 3 4นะครับ หางที่9ต่อกับหาง